นี่คือรถขายไก่ทอดนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราจะให้เป็นล้อแม็กทุกคันนะครับโช้คหนึ่งคู่นะครับ ส่วนเจ้านี้เสริมโช้คนะครับเป็นสองคู่นะครับข้างนอกสองข้างในสองนะครับ ให้ล้อแม็กยางใหม่ทุกคันนะครับ ห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับผมตัวนี้จะเป็นเกรดสามศูนย์สี่นะครับกันสนิมได้เลยนะครับผม ถัดมาด้านบนนะครับลูกค้าทำที่กันฝุ่นนะครับผม ทำโครงใส่ผ้าใบหรือใส่แผ่นอะคริลิกก็ได้นะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเรามี หม้อทอดให้นะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นตัวกันน้ำมันกระเด็นใส่ลูกค้าด้วยนะครับ แบบนี้เลยตัวนี้จะปรับได้นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดหม้อทอดนะครับ ด้านล่างเรามีถาดรองน้ำมันให้นะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นที่วางแป้งวางที่หมักไก่ของเรานะครับผม แล้วก็จะมีที่วางถังแก๊สนะครับ นี่คือที่วางถังแก๊ส ส่วนพื้นบนตัวรถนะครับพื้นที่ใช้งานเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางกระติกข้าวเหนียวนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้หมุนได้รอบทิศเลยนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับด้านบนเรามีชั้นใต้หลังคาให้นะครับไว้วางของได้นะครับผม แล้วก็ด้านท้ายเรามีกันสาดให้หนึ่งข้างนะครับเวลาเรายืนทอดไก่ทอดนะครับก็หลบแดดได้นะครับผม ของด้านในตัวรถนะครับ วางของได้เลยนะครับ ความกว้างก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใส่ลังโฟมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรทางร้านนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผม นี่คือรูปแบบภาพโดยรวมนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับมีทุกการขายนะครับไม่ว่าลูกค้าจะขายอะไรนะครับ โอเคครับผม หากลูกค้าถูกใจก็ฝากติดตามผลงานช่างไว้ด้วยนะครับพร้อมเมื่อไหร่โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ